สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับ ซ่อม เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นแบบใช้กับไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับ220โวลต์นะไม่มีชุดแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนาะ เอาไปเสียบปลั๊กไฟนะครับนะ เสียบปลั๊กไฟนะครับ ก็มีไฟขึ้นตรงนี้นะครับหมายถึงไฟเข้านะครับแต่เครื่องก็ไม่ทำงานเลยครับ ก็จะมีเวลาเครื่องทำงานได้ตอนนี้ก็จะกระพริบด้วยนะ แล้วก็จะได้ยินเสียงปั๊บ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 ภายในนะครับ ยังไม่มีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจะเป็นอย่างไรแกะเครื่องออกมานะครับ เปิดฝาเครื่องออกมาครับเพื่อนเห็นเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนจะสังเกตได้ว่า มีชุดไฟฟ้าเข้ามาแล้วก็มาแปลงไฟฟ้านะ โดยใช้ R แล้วก็ใช้ C นะครับ ก็ทั่วไปนะครับเพื่อนๆครับไอ้ที่เห็นเป็นหม้อแปลงเพื่อนๆเคยเห็นที่เป็นหม้อแปลง ก็จะเป็นระบบจากแบตเตอรี่นะครับมาแปลงไฟจากแบตเตอรี่ขึ้นเป็นไฟสูงนะครับ แต่ว่าตัวนี้ ไม่มีนะครับ ก็ใช้เฉพาะระบบไฟฟ้าอย่างเดียวนะ ไฟ AC 220 โวลต์ AC นะครับก็ผ่าน R ผ่าน C นะฮะ เข้ามา เรียงกระแสที่ไดโอดแล้วก็ฟิลเตอร์ที่ C แรงดันที่ C นี้นะฮะ ก็จะมีวงจรทวีแรงดันด้วยนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณสัก500ถึง600โวลต์เลยนะครับ แล้วทีนี้ ก็มาผ่าน ขดลวด มาโผล่ทางด้านนี้ ตัวนี้ก็คือ SCR SCR ก็จะได้รับแรงดันไฟนะครับ จากขดลวดเนี้ย อีกขาหนึ่งก็ลงกาวไป นะครับ SCR จะยังทำงานไม่ได้นะครับจนกว่าจะมีแรงดันไฟส่วนหนึ่งไปผ่าน VR นู่นนะ แล้วก็จะมาผ่าน R แล้วก็มาผ่าน Diac นะครับพอมาผ่าน Diac แรงดันผ่าน Diac มาปุ๊บ ก็มาที่ขาเกตของ SCR SCR ก็นำกระแส ตอนที่นำกระแสและตอนที่หยุดนำกระแสปุ๊บก็จะเกิดเป็นอำนาจสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นข้างในเนี่ย ก็จะมีขดลวด พันเป็นขดลวดทางออก ทำงานก็จะมีแรงดันไฟสูงกระแสต่ำ เป็นไฟกระโดดพลับ ออกไป แล้วก็ พอไฟตัวนี้ มันหายไปแล้วนั้นหมดเลยนะตอนที่เขานำกระแสเนี่ย ก็จะเกิดการชาร์จ C ใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เข้าสู่กระบวนการดังที่กล่าวข้างต้นนะ วนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ มันก็สิเป็นเรื่องสั้นละ และทีนี้ในกรณีที่มีการ เสียบปลั๊กเข้า แล้วก็มีไฟขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะ ก็ต้องไปดู VR เนี่ย จะเป็นอย่างไร แต่ในกรณีที่ SCR ช็อต ถ้า SCR ตัวนี้ช็อตไฟตัวนี้มันจะไม่ติด เนื่องจากว่า กระแสที่ผ่านตัวต้านทานและผ่าน C นะ เข้ามาที่ไดโอด ผ่านขดลวด เข้าไปที่ SCR และ SCR ก็ช็อตเลยเนี่ยกระแสก็จะไหล ไม่เป็นการชาร์จ C ละ ไฟตัวนี้มันก็จะไม่ติด แต่ในกรณีนี้ไฟมันติดอยู่ นะครับ ก็ต้องไปดู VR นะครับเพื่อนๆ ก็คือบ่ม้างเบิ่งจักเทื่อจมหยังกระดอดเพิ่นสิว่าอีก ม้างเบิ่ง VR มันก็ได้ที่จริงก็บ่ต้องม้างก็ได้ดอกปีนท้องมาก็เห็นแล้ว เอาออกมาขาดละละปานนี้ VR ตัวนี้เป็น VR 1 เมก 1 เมกะโอห์ม 1 ล้านโอห์ม นะครับ แล้วมาลองดูว่า VR มันเสียจริงหรือไม่ อาจจะวัด VR หรือไม่ต้องวัดก็ได้ หากเอาสายมันมาเชื่อมใส่กันอย่างนี้ถอด VR ออกเอาสาย2เส้นก็มาเชื่อมใส่กันแบบนี้ถ้าเครื่องทำงานได้ก็ VR ขาดเลยไม่มีอะไรแล้ว ลองดูนะมันจะได้ไหมนะครับถ้ามันมีไฟติดนะถึงเนี่ยเอา VR ไม่ต้องไปวัดมาละเอาดูหน่อยนะครับหากทำงานได้ก็ใช่เลยเด้อ นั่นไง ปัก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 อยู่นั่นเห็นไหม นะ ใช่ละ VR ขาด ไฟโดดไหมครับ ยังไม่เห็นโดดเลยเอาเข้าไปใกล้ๆหน่อยนึง โดดอยู่นะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้นะครับเป็นที่ VR ขาดนะครับเพื่อนๆ เช็คแบบนี้ก็ได้ในกรณีที่เราลืมมิเตอร์นะ แต่ถ้าเกิดว่าลืมหัวแรงก็ไม่รู้จะบัดกรีออกยังไงนะแต่ว่าถ้าลืมมิเตอร์ก็เป็นอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ เป็น VR ขาดนะครับ VR 1 เมก หากไม่มี VR 1 เมก ก็ใช้ VR 500K ก็ได้อยู่ หากต่ำกว่านั้นก็จะไม่มีผลอะไรมากมายนะครับ ก็จะปรับความเร็วช้าอะไรก็ไม่ค่อยได้แล้ว 1 เมกนะครับตัวนี้ หากต่ำกว่า 500K รู้สึกว่าจะปรับแล้วมันก็ไม่ค่อยได้นะ ถ้าเป็น VR 500K เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเริ่มปรับที่ตรงกลางๆ หากเอา VR 500K มาใส่แทน VR 1 เมกนะ นี่ 1 เมกจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วทีนี้ถ้าเอา VR 500K มาใส่มันก็เหมือนกับว่าเราปรับไว้ตรงนี้นะ ความเร็วมัน นะครับ ความเร็วมันนะ แล้วก็จะปรับได้จากนี้มานี่นะถ้า 500K นะครับ ความเร็ว ถ้า VR 1 เมก เริ่มจากนี้เนาะ มาถึงนี่ 500K มาถึงนี่ก็ 1 เมกเนาะ เราจะปรับได้จากนี้จากนี้นะ เหมือนว่านะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเอา VR 100K มาใส่ VR เหมือนกับอยู่ในแอมนะฮะแอมขยายเนี่ย เราก็ปรับจากนี่มานี่แค่นั้นเองนะมันก็ยังเร็วอยู่ดี นะครับ หากจะเอา VR 100K ใส่เข้าไปก็ไม่ต้องใส่มันละครับต่อตรงมันไปเลย <laughs> เพราะว่ามันปรับไม่ค่อยรู้เรื่อง เอาดำเนินการไปครับใส่ VR 1 เมกะโอห์ม นะครับ นี่นะตัวเดิมB1M นะครับ B1M VR 1 เมกนะครับ ดำเนินการนะครับใส่ VR เข้าไป VR 1 เมกเนาะ เอามาดูนะครับทำงานได้ไหมล่ะใส่ VR แล้วนะครับนะทำงานแล้ว ปรับได้ไหมล่ะ ได้นะ ดูจากการกระพริบของหลอดตาแมว นะครับ ทีนี้ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ สังเกต VR ตัวเดิมนะครับ ใช้ขานี้กับขานี้เนาะ นะครับ เวลาเราเร่งขึ้นไปเนี่ย ค่าความต้านทานจะลดลง ตอนนั้นก็จะเร็วขึ้นนะครับ